สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็สบายๆนะคะ อยู่ในช่วงบ่ายๆนะคะของเย็
เป็นวันศุกร์นะคะ ก็อยากจะมาเล่านะคะว่าในเรื่องของความสำคัญ
นเนาะนะว่าทำไมวันเนี้ยเราถึงต้องทานตัวเพื่อบำรุงตัวคอลลาเจนในผิวเรานะคะ ก็ จริงๆเนี่ยอยากจะยกมาประมาณสัก 3-4 เหตุผลหลักละกันเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ในยุคนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าการดูแลผิวเนี่ยเป็นเรื่องที่
สำคัญนะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนเคยกล่าวไว้เนาะว่าแบบ การที่เราดูดีนะคะ ดูสะดุดตาเนี่ยย่อมทำให้เราได้รับโอกาสที่ดีๆนะคะ ก็แน่นอนนะคะ วันนี้ก็เช่นกันเลยนะคะ เพราะว่าในยุคนี้นะคะ ในเรื่องของมลภาวะนะคะ แสงแดดนะคะ แล้วก็ความเครียดนะคะ ริ้วรอยนะคะ อายุนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทั้งนั้นเลยนะคะ
ที่ทำให้ผิวเราเนี่ยดูแบบหมองคล้ำนะคะ ริ้วรอยมากขึ้นนะคะ
กระมากขึ้นนะคะ ก็ไปตามอายุวัยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยที่ไม่ชอบบำรุงอยู่แล้วนะคะ จริงๆการทานเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สำคัญเลยดีกว่านะคะ ส่วนตัวนะคะ ก็วันนี้เนี่ยอยากจะมาให้เห็นเนาะว่าตัวที่เราทานอยู่นะคะ คือชอบมากๆนะคะ ชอบจนต้องมาอัดคลิปเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีทั้ง2อันนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นแบบผงนะคะ กล่องประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบเม็ดนะคะ Truvivity นะคะ แบบเม็ดนะคะ เดี๋ยวเล่าก่อนเนาะว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็น2อันนี้นะคะ เพราะว่าคือในท้องตลาดแน่นอนอาจจะมีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าหนึ่งในนั้นที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวของสารสกัดนะคะ คือใน Truvivity เนี่ยทั้งผงและเม็ดเนี่ยจะเป็นสารสกัดจากพืชนะคะ ไม่มีส่วนผสมที่มาจากสัตว์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่กังวลเรื่องความคาวนะคะ กลิ่นคาวนะคะหรือว่าเป็นมังสวิรัติเนี่ยก็ทานได้นะคะ ความพิเศษเนี่ยมันจะมีอยู่ใน2นวัตกรรมเนาะของ2ตัวนี้นะคะ นวัตกรรมแรกเนี่ย เขาเรียกว่า Phyto Infuse นะคะ ก็คือเป็นการแบบคิดค้นนะคะ เอา ผลไม้3ชนิดนะคะ มี Cherokee Rose Hip นะคะ เมล็ดองุ่นเนาะ แล้วก็ Wolfberry นะคะ คือ3ตัวนี้เนี่ยรวมกันเมื่อไหร่นะคะ เหมือน อเวนเจอร์ รวมตัวกันนะคะ ทำให้คอลลาเจนในผิวเราเนี่ยฟื้นฟูได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปกป้องการสลายคอลลาเจนได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีลาสตินได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า phytoceramide นะคะ ชื่อเนี่ยก็จะดูแบบยาวๆนะคะ ดูแบบ วิทยาศาสตร์นะคะ คือจริงๆไม่มีอะไรมาก เซรามายเนี่ยมันอยู่ในผิวของทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยผิวอายุมากขึ้นเนี่ย เซรามายก็ลดลงนะคะ เซรามายเนี่ยมันเป็นตัวที่หุ้มนะคะ ปกป้องเหมือนเกราะอะค่ะ คือง่ายๆถ้าประตูบ้านเราอะค่ะ มีรั้วบ้านถูกไหมคะ ไฟโตเซรามายก็เปรียบเสมือน รั้วบ้านของเรา ถ้าเราไม่มีรั้วนะคะ ก็จะมีแบบโจร มีคนข้างนอกเข้ามาทำร้ายบ้านเราได้นะคะ ไฟโตเซรามายตัวเนี้ยก็คือสกัดมาจากข้าวสาลีนะคะ แล้วก็ปราศจากกลูเตนเนาะ ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกังวลนะ เราแบบทานกลูเตนไม่ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็สามารถทานได้นะคะ ในคนที่แพ้กลูเตนด้วยเนาะ เพราะว่ามันไม่มีกลูเตนนะคะ คือสกัดเอากลูเตนออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็น ข้าวสาลีที่ปลูกในฟาร์มที่ฝรั่งเศสนะคะ แต่เดี๋ยวให้ดูเนาะ หน้าตาก็จะเป็นอันนี้ นะคะ กล่องสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบเม็ดเนาะ แบบเม็ดเนี่ยเอาไว้ทานตอนไหนนะคะ แบบเม็ดเนี่ยเราจะเอาไว้ทานตอนกลางคืนนะคะ นี่อันนี้นะคะ Truvivity แบบเม็ดเนาะ แค่เห็นแพ็กเกจเนี่ยก็ อันนี้ก็คือจะหมดไปครึ่งหนึ่งแหละ อุ้ย ทานเองนะคะ เนาะ ก็คือช่วยฟื้นฟูผิวเรานะคะ แล้วก็แบบผงนะคะ แบบผงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ ก็จะหมดแหละ <laughs> เหลืออันนึงนะคะ ต้องไปเริ่มกล่องใหม่นะคะ นะคะ ก็เอาไว้ชงนะคะ คือแบบผงเนี่ยแนะนำว่าให้ทานตอนเช้านะคะ หรือว่าตอนท้องว่าง ส่วนแบบเม็ดเนี่ยก็คือทานตอนก่อนนอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้มาช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูผิวเรานะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ในการฟื้นฟูผิวนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอเล่าไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัดคลิปนะคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังเพิ่มเติมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ